สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้ผมพ่อใหญ่วี พร้อมกับช่องบ้านสวนไร่นาชาแนล สิได้พาพี่น้องสัญจรมาที่อำเภอข้างเคียงกันกับอำเภอสมเด็จบ้านของผมนี่แหละครับ อำเภอที่ว่านี่ก็คืออำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโพน ตำบลบ้านโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ มาธุระปะปังกับทีมงานใหญ่ มากินข้าวเที่ยงอยู่สวนเพิ่นนี่แหละครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเที่ยงมื้อนี้นะครับ พอผมมาถึงพื้นที่ ผมลงจากรถแล้วผมเห็นผมสะออนครับพี่น้องครับ ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งทันที มาฝากมาต้อนพี่น้อง ที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าของพี่น้องในตอนนี้ก็คือสวนส้มโอครับพี่น้อง สวนส้มโอ ผมถามเจ้าของสวนเพิ่นแล้ว เพิ่นเป็น ผอ. โรงเรียนเด้ เพิ่นเป็น ผอ. โรงเรียน สวนส้มโอของเพิ่นนี่ปลูกไว้ประมาณ 90 ต้นครับพี่น้อง 90 ต้น มีสามสายพันธุ์ด้วยกัน บ่ว่าสิเป็นทับทิมสยาม แตงกวาหรือขาวใหญ่ และก็พันธุ์ทองดีนะครับ ช่วงที่ผมมาถ่ายทำนี่ก็ประมาณกลางเดือนธันวาคม ก็ถือว่าเบิดหน้าฝนแล้วพี่น้อง เบิดหน้าฝนแล้ว แต่ว่าก็ยังมีความชุ่มชื้นด้วยการดูแลเป็นอย่างดี นั่นคือระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ เพิ่นเดินท่อ PVC มา ส่งน้ำมาตามท่อแล้วก็เปิดระบบสปริงเกอร์ให้แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ผมถามว่าเพิ่นใช้อิหยังดูแลแหน่ ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีใช้อยู่บ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเป็นบางช่วงบางขณะก็ใช้บ้างอยู่ ปุ๋ยเคมีก็คือสูตร 16 16 16 สูตรเสมอครับ ก็ใช้อยู่เป็นบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นสิเน้นปุ๋ยอินทรีย์ในการดูแลนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็เอาไปปาดสู่กินอยู่ดอก เพิ่นเอาลงไปต้อนรับพี่น้อง ทับทิมสยามสีแดงอ่องตง โอ้ แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง นี่คือพื้นที่ของในส่วนที่เป็นสวนครับพี่น้อง พื้นที่ของเพิ่นนี่ชื่อว่าไร่นาตาทุยครับพี่น้อง ไร่นาตาทุย แต่ว่าพื้นที่ของเพิ่นเป็นโคกหนองนาเด้อพี่น้อง โคกหนองนาโมเดล มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทั้งเป็นสวนเป็นไร่ อยู่ข้างเคียงกันก็ปลูกมันสำปะหลัง ผมบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้หลังจากทางเข้ามาเป็นพื้นที่สูงปลูกส้มโอกับมันสำปะหลัง ขยับเข้ามาจักหน่อยข้างในก็พื้นที่ราบ พื้นที่ลุ่มลงไปอีกอะ มีทั้งส้มโอ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆ ที่เพิ่นปลูกไว้เพื่อผลทางการเกษตร นี่ครับ อันนี้พระเอกอีกตัวหนึ่ง ถ้าพี่น้องไปอำเภอคำม่วง พี่น้องจะเห็นทุกสองข้างทางเลยครับ สองข้างทางเต็มไปเบิด อยู่นี่ ผอ. ลาวก็เฮ็ดคือกันครับ นั่นคือพุทรานมสด พุทราที่ปลูกไว้ในมุ้งครับพี่น้อง กางมุ้ง กางมุ้งปลูกบักทัน <laughs> กางมุ้งไว้ปลูกบักทันครับ มีระบบน้ำดูแลอย่างดีครับ นี่ระบบนี่ครับ ระบบกระบอกฉีด ใส่ฮอร์โมน ใส่หยังเรียบร้อยครับ นะ นี่ ตั้งเสาแป๊บขึ้นมา กางมุ้งให้อย่างดี จบเจือแมลงเข้ามาบ่ได้เด้ครับ พวกแมลงศัตรูพืชนี่เข้ามาบ่ได้เด้นะ เพราะว่ากางมุ้งไว้แล้วนะครับ อยู่นี่ก็ดูแล ระบบน้ำก็เป็นระบบสปริงเกอร์คือกันครับ วางท่อต่อสปริงเกอร์ให้เปิดเป็นเวลานะครับ ประมาณ 50 ต้นครับอยู่นี่ 50 ต้น พุทรานมสด เป็นพืชเศรษฐกิจอันสำคัญของอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปเยี่ยมไปยามอำเภอคำม่วงสองข้างทาง ระหว่างบ้านโพนไปหาพื้นที่ต่างๆ ไปหาอำเภอคำม่วงสิเห็นเลยครับนะ ปลูกพุทราเต็มครับพี่น้อง กางมุ้งกันสะซ้ายยายากนะครับ อันนี้ผมเห็นแล้วผมสะออน ผมก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอาจสงสัยว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ การกางมุ้งกางหยังนี่ การปลูกการหยังนี่ เบิดเงินงบประมาณส่ำใด ผมถามเพิ่น เพิ่นว่าก็น้องแสนอยู่ครับ น้องแสนอยู่ มันก็เป็นลักษณะใช้ระยะยาวครับพี่น้อง มันปลูกได้ระยะยาวนะครับ ปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรื่อยๆครับ อีกบ่กี่รุ่น อีกบ่กี่ล็อต อีกบ่กี่รุ่น อีกบ่กี่ฝนมันก็ได้ทุนคืน จากนั้นก็เป็นกำไรล้วนๆครับนะ พาพี่พาน้องขยับมาทางด้านทิศใต้จักหน่อย อันนี้เป็นเขตของหนองครับนี่ โคกหนองนาเด้ โคกหนองนา ผมไปย่างเลาะเบิ่งแล้วจั่งค่อยมาถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ เป็นตาสะออน เพิ่นขุดสระไว้ครับ กว้างประมาณ 8 เมตร ยาวประมาณ 200 เมตรเนี่ยนะครับ นะ อันนี้อยู่ติดกับสระก็เป็นเขตนา เขตนาเพิ่นเฮ็ดนาข้าวเจ้านะครับ ประมาณผมเบิ่งด้วยสายตาก็ประมาณ 3 ไร่ บ่มีจังหวะได้ไปถามข้อมูลนำเพิ่นก็ดอก เพราะว่าเพิ่นต้อนรับแขกนะ ต้อนรับแขกดูแลพี่น้องในการกินข้าวกินน้ำ ผมกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยย่างมาเลาะถ่ายทำนะครับ นี่น้ำคันคูนี่เพิ่นก็เดินท่อ PVC มานะครับ ท่อ PVC ตามคันคูคันนานี่ก็ปลูกต้นสักทองไว้ สักทองไว้เป็นคันนาทองคำครับพี่น้อง อยู่ข้างกันก็มีมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับ ระบบน้ำเพิ่นครับ ระบบน้ำเดินสายมา เปิดให้ต้นไม้ หรือว่าถ้าฝนทิ้งช่วงก็สามารถเปิดใส่ไฮ่นาได้เลยนี่ ก็ถือว่าเพิ่นจัดระบบได้สุดยอดครับพี่น้อง จัดระบบได้สุดยอด ผมเห็นแล้วผมสะออน ก็เลยมาฝากมาต้อนพี่น้องนะ เอา คิดว่าก็พอที่สิเป็นไอเดีย เป็นแนวทางในการไปปรับใช้ในพื้นที่ของพี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับ ป้ายโคกหนองนาของเพิ่นนะครับ เพิ่นมีคลองน้ำเด้ มีคลองน้ำผ่านตรงกลางของแปลงนา ทั้งซ้ายและขวาก็จะเป็นแปลงนาข้าวเจ้าของเพิ่นล่ะครับนะ เพิ่นเฮ็ดไว้ก็ประมาณ 2-3 ไร่นี่ครับ บ่หลายครับนะ บ่หลาย เอาครับพี่น้องครับ ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วครับ ก็ที่สิลืมบ่ได้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผอ. วิชัย ยุระตาครับ เจ้าของพื้นที่ เจ้าของสวนไร่นาตาทุย โคกหนองนาโมเดลมื้อนี้ครับ เอา พาพี่น้องมาไกลมื้อนี้ อำเภอคำม่วง กะพบปะกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ สบายดีครับ